สำหรับแคมเปญนี้นะคะ หอมก็บอกว่าเป็นความโชคดีของแฟนๆ Shopee จริงๆ เพราะว่า Shopee เนี่ยแจกหนักทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่แจกทั้งบ้าน แจกทั้งรถ มันสร้างความชุ่มชื่นหัวใจให้กับประชาชน เพราะว่าไม่ไม่ใช่แค่ของรางวัลที่แจกอย่างเดียวนะ
อ่า
เวลาที่คุณไปซื้อของอ่ะ ส่วนลดต่างๆเนี่ยช่วยประชาชนจริงๆฉะนั้นก็
อืม
ช็อปเนี่ยช็อปกันให้เต็มที่เลยค่ะ ช็อปกันให้เต็มที่เลยค่ะกับ Shopee หอมว่าคุ้มคุ้มสำหรับคนที่เป็นแฟน Shopee จริงๆค่ะ
เรารอไหมคะ
อะไรนะคะ
รอไหมคะสิบเอ็ดสิบเอ็ด
รอ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบ สิบ รอหมด ว่าเขาจะโทรมาไหม แต่นี่ก็เป็นสิ่งนักช็อปเหมือนกันค่ะ
อ่า
เคย search ว่า Shopee มันมีทุกอย่างจริงๆไหม
อ่า
พิมพ์คำว่าใบตองสด
ก็มี
มี ก็คือเอาจริงคุณมีทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็สนับสนุนเรื่องการช็อปออนไลน์เนาะ
อ่ะฝากค่ะ
หอมเอ่อฝากแฟนๆเลยนะคะ คือตอนนี้การช้อปปิ้งของเราเอ่อสไตล์การช้อปปิ้งมันก็เปลี่ยนไปละ การสไตล์เอ่อการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยตอนนี้มันก็คือง่ายสะดวก แล้วก็เรื่องของราคาเราได้ของที่ราคาถูกส่งไวที่สำคัญนะคะ ติดตามไลฟ์จาก Shopee ไปเรื่อยๆเนี่ย Shopee ก็จะมีของรางวัลที่แจก เอาเอาเป็นว่าคุ้มอ่ะซื้อได้ของด้วยแล้วก็คุ้มด้วยค่ะ
อืม
อ่ะวันเกิดกดซื้ออะไรครับ
คะ
วันเกิดกดซื้อกดซื้ออะไรครับ
วันเกิดไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ก็ไปทำบุญ แล้วก็มีคุณมะตูมคนรัศมีแขกก็ช่วยสมทบทุนด้วยอ๋อมีเพื่อนๆอีกหลายคน ช่วยกันสมทบทุนค่ะ ก็ปีนี้ก็พาลูกๆไปดูวิถีชีวิตว่า อันนี้เขาเรียกว่าไถ่ชีวิตโคกระบือนะ ช่วยเขายังไงเงี้ยก็อธิบายให้เขาฟังค่ะ
มันพอ อ่ะ <laughs> แต่พอแบบตัวเลขมันมากขึ้นการแบบที่จะฉลองวันเกิด
ตัวเลขมันมากขึ้น
เออการฉลองวันเกิดต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไป
หมายถึงตัวตัวเลขผู้ชายที่
เอาเอ้ย
อายุเหรอ
อายุก่อนเอาอายุก่อน
ไม่เคยกังวลเรื่องอายุเลยค่ะ
อ่า
ต่อให้ตัวเลขจะก้าวไปแบบข้างหน้ากี่ปีกี่ปี แต่ถ้าสารเคมีมันยังแน่นยังแน่น ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันดีใจที่เราสามารถที่ เออสตาร์ฟร่างเราไว้ได้ขนาดนี้ คืออายุขนาดนี้แล้วถ้าได้ขนาดนี้คือ happy แล้ว แล้วก็บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไป ดิฉันก็จะยังยื้ออายุ ดิฉันจะยื้อกาลเวลาไปเท่าที่ดิฉันจะทำได้ค่ะ
อ่า อ่า
มันต้องใช้สารเคมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ
จะพูดอย่างนั้นทุกวันนี้กินแทนน้ำแล้วค่ะ สารเคมีก็เอาเข้าไปแต่ว่าเราก็ศึกษาไงอย่าเอาที่มันเป็นโทษกับร่างกาย แต่นี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ถึงขนาดที่ หน้าต้องเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ชอบให้มันมีริ้วรอยมีอะไรตามวัยบ้าง แต่ก็อยากให้รู้สึกว่าตัวเองดูเด็กกว่าอายุ แค่นั้นก็คือ happy แล้ว
ขอพรอะไรให้ตัวเองบ้างคะข้าวหอม
ขอส่วนใหญ่จะขอให้แบบว่าเรามีสุขภาพแข็งแรงตอนนี้ถ้าขอก็คือปลอดโรคเนาะ
อืม
จะใช้ชีวิตยังไงให้แบบ ฉันปลอดโรคคิดแค่นี้เองจริงๆค่ะ
ไม่ขอเรื่องผู้ชายอะไรแล้ว
เออขอความรักดีๆบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แขวนเต้าแล้ว
แฟนเต้า
ค่ะตรงนี้คือ stop ค่ะ stop แต่ตรงอื่นก็คือ welcome ไม่ใช่ค่ะ
stop บนแต่ว่าข้างล่างแบบ
welcome ก็คือว่าตอนนี้พักเรื่องหัวใจอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตามหาคืออยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกพอพอพอช่วงโควิดมันได้อยู่กับลูกมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราเออ happy นะชีวิตแล้วก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากแขวนเต้าอยากวางมือจากเรื่องผู้ชาย
เออเราต้องหยุด
เออ เหมือนกับได้
เผื่อจะได้เป็นแบบอย่าง
ได้ได้เจอคนล่าสุดเราเราเหมือนเรามีโอกาสได้เจอคนที่ใช่แล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้แล้วว่าอ๋อเจอคนที่ใช่มันเป็นแบบนี้นะแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกอยากหาคนอื่นอีกเลยอ่ะเหมือนเหมือนมีความสุขแล้วคนได้ได้ค้นพบสิ่งที่ที่ตัวเองต้องการแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเขาดีที่สุด จริงๆมันเพราะเป็นเพราะว่าเรามันไม่สมหวังเราก็เลยแบบถอดใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เราความรู้สึกความสุขเรามันเต็ม
อืม
มันเต็มจน รู้สึกว่าไม่อยากหาเรื่อง
อืม
คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเจอแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันก็กลายเป็นเสียเวลาทั้งเราและเขา ถ้าวันนี้มันมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันคือวันนี้พูดว่าแขวนเต้าแล้วไม่เอาแล้วเนี่ยแต่ถ้าพรุ่งนี้ถ้าเจอก็คือเป็นคำสัมภาษณ์ของวันพรุ่งนี้นะคะ เข้าใจไหมคะอันนี้คือ มันมันต่างกรรมต่างวาระเนาะคือพูดนะปัจจุบันว่าเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังแบ่งแบ่งใจไว้ปุ๊บปั๊บรับโชค
ก็ถ้าเกิดแบบเออส้มเหรอกับพระเจ้าเขาให้มาพระเจ้าบอกโอ้โหคนนี้แบบดีมากเลยนะของก็ต้องเออเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะเป็นไปได้
แสดงว่าคนใหม่จะต้องดีกว่าคนคนที่ผ่านมา
ดูเดี๋ยวเออมันต้อง perfect
หอมว่าไม่ใช่ดีกว่าหรอกมันใช่ หอมเจอคนที่ใช่มาเนี่ยตัวหอมเองก็ดันดีไม่พอเราว่ามันคงเป็นเรื่องของจังหวะของเวลาที่มันเจอกันแล้วมันพอดีเข้าใจซึ่งกันและกันเรื่องการทำงานนะแล้วเราก็มีลูกนะค่อนข้างกังวลว่าเอออย่างเรามีลูกใครเขาจะมาแบบจริงจังจริงใจกับเราจะมารักลูกเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เรารักไหมก็มันกังวลเยอะค่ะก็เลยคิดว่าเออถ้าไม่มีมันก็ง่ายกว่า
คือหรือหรือห่วงเรื่องลูกด้วยว่าเออกลัวจะเข้ากับเขาไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหอมในการสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
กังวลเรื่องลูกที่สุดค่ะกลัวว่า ก็อย่างที่เราเห็นข่าวเนาะพ่อลงพ่อเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีนี่ก็ทางไปทางพ่อเลี้ยงอยู่แล้วอะ ก็แบบก็มีแบบเออสมมติถ้าพ่อเลี้ยงเขาพูดอะไรเป่าหูเรานิดนึงเราก็แบบปกป้องลูกไม่ดีลูกไม่ดีหรือเปล่าอะไรมันมีความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าถ้างั้นอ่ะเราก็ห่างจากอะไรที่คิดว่า อาจจะนำเรื่องเข้ามาในบ้านก็ได้อย่างเงี้ยดีกว่า แต่ลิ้นพันกันเลยพูดว่า <laughs> ค่ะแต่ว่าแค่ตอนนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วมีความสุขกับลูกมาก
ไม่เหงาเหรอคะแบบ
ๆบางครั้งเหงานะโดยเฉพาะเวลาดูโฮมทาวน์ชาชาชา บอกเลยว่าขึ้นมากแบบโอ๊ยตายแล้วอยากมีแฟนอยากมีความอยากเจออะไรน่ารักน่ารักอย่างนั้นแต่ว่า
หัวหน้าห้อง
หัวหน้าโฮงอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าเออมันก็คือละครแหละการการเจอคนที่มันใช่จริงๆอ่ะซึ่งเราก็ดันมีพันธะอีกวัยนี้แล้วอย่างเงี้ยมันก็คงหายากยิ่งกว่าเดิม ก็ไม่หาค่ะแต่ถ้าเกิดจะเข้ามาก็ถือว่าเป็น destiny
อ่า
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเหรอพี่หอม
เพื่อนมีแต่เกย์
หมายถึงเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างนี้ต่าง
เพื่อนเหมือนแบบเวลาคือเวลาที่ผู้ชายแบบเหมือนเหมือนสนใจในเราอย่างเงี้ยเขาเข้าผิดทางเขาไปเข้าทางมะตูม แล้วมะตูมเป็นคนที่เอะอะหยิบอะไรเข้าปากตลอดเวลา ก็คือ
ไม่ถึง
เอาไม่ถึงเราไม่ถึงเราใช่
เออเจ๋งเออเจ๋ง
แต่คนที่แล้วพี่มะตูมก็
ค่ะ คนที่แล้วเขาปฏิเสธมะตูม
อ๋อ
มันเลยถึงเรา ก็บอกตรงนี้ว่าเข้าทางรัศมีแขจะดีกว่า
อ่ะพูดถึงเรื่องออนไลน์อย่างล่าสุดเราเจอมิจฉาชีพ
ค่ะ อ๋ออู้โมโหมาก
เล่าเลยค่ะ
นี่หลอกขายไข่ไดโนเสาร์ชั้นหกร้อยบาท คือเอาจริงๆนะนี่ก็ได้ยินเรื่องออนไลน์อย่างเงี้ยมาเยอะแล้วไอ้ประเภทที่แบบมาเก็บเงินปลายทางซึ่งก็ท่องไว้ว่าไอ้เก็บเงินปลายทางมันมีมิจฉาชีพแต่วันที่เขามาส่งอ่ะเราอยู่ต่างจังหวัดจริงๆแล้วแม่บ้านเขาก็เห็นว่าเออเป็นชื่อต้นหอมบางทีต้นหอมก็มีเก็บเงินปลายทาง เขาก็โทรถามเราแล้วล่ะแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าสั่งอะไรบ้างเอองั้นรับไว้แล้วกันอยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างเรามันจะโดนไหม และสรุปก็คือมันโดน หกร้อยกว่าบาทหกร้อยเก้าสิบบาทให้ไข่ไดโนเสาร์โง่ๆฉันมา เป็นพลาสติกเลยแล้วก็คือไขลานอะไรก็ไม่ได้ ให้มานั่งต่อไดโนเสาร์แต่ว่าลูกชอบ
อ๋อ
ลูกก็คือไดโนเสาร์ลูกก็คือไม่รู้เรื่องว่ามันหกร้อยกว่าบาท แต่นับจากนี้ก็เลยโอเคงั้นบอกที่บ้านเลยว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางสมมุติว่าซื้อของปุ๊บก็ให้ตัดบัตรไปเลย
แต่มันเช็คดูไม่ได้หรอพี่หอมว่า
อะไรแบบนี้
ต้นทางจากไหนจากไหน
มันส่งมาจากไหนอะไรเงี้ย
เขาอย่างนี้ค่ะมันมันมีช่องโหว่ตรงที่ว่า ถ้ารับของแล้วเปิดปุ๊บคืนไม่ได้ เอออันนี้หอมก็เลยรู้สึกว่าถ้าขนส่งอ่ะ ช่วยผู้บริโภคเรื่องนี้ได้จะดีมากเพราะในเมื่อขนส่งเป็นคนส่งของเงินยังไม่ได้จ่ายให้มิจฉาชีพอ่ะ
อืม
ฉะนั้นขนส่งควรช่วยผู้บริโภคนิดนึงได้ไหม ถ้าเกิดขนส่งไหนทำได้นะแบบ support ผู้บริโภคเรื่องตรงเนี้ย หอมว่าขนส่งนั้นน่าจะทำแบบมูลค่าได้เยอะอะเพราะเพราะคนซื้อก็รู้สึกปลอดภัยอะ
จริงๆคนโดนเยอะ
คนเดินคนโดนเยอะมากแต่ด้วยความที่มันมีเงื่อนไขว่าถ้าแกะแล้วอะ
คืนไม่ได้
คืนไม่ได้แต่เวลาที่เราซื้อของอะเราก็อยากรู้ไง เราก็อยากรู้ว่ามันสั่งอะไรไปมันมันแกะข้างในเป็นอะไรแต่พอแกะแล้วมันก็เลยมีปัญหาว่าคืนไม่ได้ก็ต้องรับสินค้าไปโดยปริยาย
แต่เห็นว่ามีอีกเคสหนึ่งที่พี่หอมพูดอันนั้นไม่ใช่เรื่องตัวเองใช่ไหมที่แบบว่ามีคนโดกดออดของเงิน
อืม <coughs> ไม่ใช่เรื่องตัวเองค่ะ คือเราเลยพอเราเจอแบบนี้เราก็เลยแบบอ่ะถ้างี้ทุกคนโพสต์แชร์กันไหมเรื่องมิจฉาชีพใครเจออะไรแบบไหนบ้าง ซึ่งอันเนี้ยหอมรู้สึกว่ามันใหม่ มันใหม่ก็คือเคาะประตูหน้าบ้าน แล้วก็บอกว่าเออทำงานอยู่บ้านข้างๆเนี่ยค่ะ แต่เฮียไม่อยู่ลูกต้องไปโรงพยาบาล ขอแบบขอยืมเงินหน่อยห้าร้อยอะไรเงี้ยบางที ทางบ้านก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มากมายก็ช่วยไป แต่สุดท้ายก็ไปถามเฮียว่าเนี่ยใช่ลูกน้องเฮียหรือเปล่าเฮียก็ไม่รู้ ก็คือโดนมิจฉาชีพไปแล้ว ก็เลยบอกทุกคนว่าเออ ก็อาจจะต้องเช็คนิดนึงว่าถ้าเกิดใครมาเคาะประตูขอเงินหน้าบ้านอ่ะ อาจจะให้พึงระวังว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ค่ะ
ก็ถือเป็นอุทาหรณ์เนาะ ฝากแบบนักช็อปด้วยเพราะว่าใกล้ๆแล้ว
ใช่ เออติดติดไฟก่อน เดี๋ยวหน้าไม่สวยค่ะ
ไปตก
ก็คือสถานการณ์ตอนนี้เนาะมันก็ คนก็ลำบากมากขึ้น แล้วมิจฉาชีพเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นใจประชาชนที่กำลังเดือดร้อน คือมีความเห็นแก่ตัวในการที่อยากจะได้ของคนอื่นอ่ะ ฉะนั้นเราในฐานะประชาชนเอง เราอาจจะต้องดูแลตัวเอง เพราะบางทีกฎหมายก็ทำอะไรกับคนเหล่านี้ได้ไม่ถึง หรือบางทีเราก็เบื่อหน่ายที่จะไปแจ้งความกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะ บางทีตำรวจก็มีงานมากมายเนาะ มันก็คือดูแลตัวเองหรือถ้าเจออุทาหรณ์อะไรก็ลองโพสต์บอกในโซเชียลเพื่อช่วยเตือนคนอื่นๆในยุคนี้ค่ะ
เอ๊ะคุณจะหอมจ๋า
ขอบคุณมงค่ะ
อายุเท่าไหร่